หลังจากที่ในช่วงแรกนะคะเราได้คุยเปิดใจกับคุณเสือนะคะคุณเสือ ดุสิตซึ่งก็ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นด้อมส้มที่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเพราะความไม่ตรงปกของพรรคก้าวไกลนะคะในช่วงที่สองเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพักคุณเสือเอาไว้แป๊บหนึ่งไปคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดวทรีปาตีนะคะผอ.ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นนะคะกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตะวันทะลุวังที่ไปป่วนขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพนะคะตอนนี้คุณหมอเดวอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณหมิวบนรัตน์และสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีคุณหมอนะคะประเด็นที่จะคุยวันนี้เนี่ยก็อยากจะรบกวนความสามารถของคุณหมอในฐานะที่เป็นกุมารแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นนะคะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับตะวันทะลุวังซึ่งคนอาจจะมองว่าน้องเนี่ยอายุยังไม่เยอะแต่มีพฤติกรรมที่ค่อนข้าง ก้าวร้าวออกมาทำผิดกฎหมายคุณหมอมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงคะ
คือจริงๆความรุนแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วแหละไม่ใช่อายุไหนก็ตาม ยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่แล้วก็ปรากฏออกมาเป็นพฤติกรรมความรุนแรงอย่าลืมนะใน องค์การอนามัยโลกกันเองหรือแม้กระทั่งหมู่หมอกันเองตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของเสพติดพฤติกรรม คุณหมิวเคยได้ยินเรื่องของเสพติดเกมใช่ไหม
เคยค่ะก็คือติดเกมมากๆ
อ่า ซึ่งซึ่งแต่เดิมถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนที่เราไม่มีโซเชียลมีเดียอะไรทั้งหลายเนี่ย โรคพวกนี้ไม่มีนะมันเป็นโรคอุบัติใหม่ คำถามก็คือแล้วมันเป็นโรคได้อย่างไรเรียกว่าเป็นโรคอ่ะถ้าทางการแพทย์ใช้คำว่า disease นะ
อืม
พวกนี้มันเป็นโรคได้อย่างไรเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีประเด็นนะ ที่หนักถึงขนาดที่ทางการแพทย์เนี่ยวงการแพทย์เรียกเป็นโรคเลยแสดงว่าพฤติกรรมณปัจจุบันนี้ต้องระมัดระวังอยู่อย่างคือถ้าเราใช้ความรุนแรงแล้วเสพติดความรุนแรง สารเคมีที่หลั่งออกมาในร่างกายนี่ไม่ได้เป็นมิตรกับร่างกายแน่นอนฮะ
ค่ะ
มันเป็นศัตรูกับร่างกายแล้วก็จะทำให้เกิด ผลกระทบต่อร่างกายตนเองนี่ไม่นับผลกระทบต่อสังคมเพราะอำนาจอำนาจทำลายล้างพวกนี้สูง
อืมเหมือนเหมือนรับสารพิษไปเรื่อยๆอะนะ
มัน จึงหมอจึงใช้คำว่าไม่ว่าอยู่ในวัยไหนก็ตาม
ค่ะ
ไม่ควรใช้ความรุนแรงครับ
อย่างพฤติกรรมของกลุ่มทะลุวังแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการใช้ความรุนแรงไหมคะหรืออยู่อยู่ในเกณฑ์ก้าวร้าว เราเราจัดอยู่ในหมวดไหน
จริงๆก็ โดยพฤติกรรมเนี่ยก็มีหลากหลายแบบเนาะเพราะว่าเท่าที่เห็นได้ยินได้ข่าวในลักษณะนี้เนี่ยก็จะมีทั้งบางพฤติกรรมออกมาในรูปของก้าวร้าวบางพฤติกรรมก็ออกมาในความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เวลาเราพูดว่าก้าวร้าวหรือรุนแรงเนี่ยตัวตัดอันหนึ่งที่จะเห็นได้ก็คือว่าถ้าพฤติกรรมใดก็ตาม ที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตตัวเอง คือถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นจะกลายไปเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตได้หรือพฤติกรรมนั้นเสี่ยงต่อชีวิตคนอื่น ไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้นเสี่ยงต่อชีวิตคนอื่นด้วยหรือพฤติกรรมนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นการทำลายข้าวของ ละเมิดสิทธิผิดกฎหมายพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมรุนแรงทั้งสิ้นครับไม่ใช่เพียงแค่ก้าวร้าวแล้วเพราะถ้าก้าวร้าวเนี่ยมันจะออกมาเช่นยกยกตัวอย่างนะใช้วาจาหยาบคาย หรืออะไรทั้งหลายเนี่ยพวกนี้เนี่ยตัวตัดในเชิงพฤติกรรมมันก็จะเป็นลักษณะนี้คือดีกรีของความรุนแรงของมันนะครับ
อืมคือโดยปกติแล้วเนี่ยคุณหมอคะคนเราเนี่ยที่จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันต้องมันต้องเกิดจากอะไรคะเป็นเพราะว่าจะต้องมีคนใส่ข้อมูลหรือว่าชุดความคิดไหมหรือมันเกิดจากตัวเองก็ได้
หมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าเป็นเด็กใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออคือคือถ้าเป็นเด็กเนี่ยเอ่อเอ่อขึ้นอยู่กับวัยด้วยเนาะ คือถ้าสมมติว่าเป็นวัยที่เล็กๆเลย อ่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆเลยส่วนใหญ่อันนี้คือลอกเลียนแบบพฤติกรรมเลยฮะ ลอกเช่นยกตัวอย่างถ้าเกิดเห็นพฤติกรรมความรุนแรงในบ้าน หรือไปเสพติดจากในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ทดลองนำมาใช้ แล้วปรากฏก็ได้รับคำชื่นชมหรือไม่ได้แม้ไม่ได้รับได้รับคำชื่นชมแต่กลับกลายเป็นว่าได้รับการเขาเรียกอะไร
ให้ท้าย
เป็นเป้าสายตา เหมือนถ้าเป็นภาษาของสื่อก็เรียกว่าหิวแสงอะนะแล้วกลายกลายเป็นแสงอะไรประมาณอย่างนั้นนะเวลาที่มันเกิดในลักษณะบวกขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้พฤติกรรมการลอกเลียนแบบนี้มันเพิ่มมากขึ้น
อ
แล้วยิ่ง
ื ม
ตกต้องการตกเป็นเป้าสายตามากเท่าไหร่ ความซับซ้อนของพฤติกรรมและความรุนแรงของพฤติกรรมและความถี่ของมันก็จะยิ่งมามากขึ้นครับ
คุณหมอคิดว่าการที่ไปให้แสงกับคนที่ทำไม่ถูกต้องนะคะก็กลายเป็นทำให้เขามีความมั่นใจว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ฉันเป็นที่สนใจฉันได้รับคำเยินยอฉันได้รับการสนับสนุน
หมอใช้คำคำนี้ได้ไหมครับก็คือว่า negative reinforcement ขอโทษที่ใช้ภาษาอังกฤษนะความหมายคือแรงเสริมลบทางสังคมเราเคยเจอไหมฮะที่เคยมีสื่อประเภทหนึ่งที่บางทียอมบาดเจ็บนะ ยอมทำอะไรก็ตามที่สังคมไปตีตราด่าทออะไรทั้งหลายเนี่ยแต่แจ้งเกิดไปเลย
อืม
แจ้งเกิดบนความบาดเจ็บ อย่างนี้เขาเรียกว่าแรงเสริมลบฮะยิ่งลบเท่าไหร่ยิ่งแจ้งเกิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการที่นำเสนอด้วยเหมือนกันว่าจะทำอย่างไรให้ไม่เป็นแสงมากนักแล้วก็ต้องอยู่ในกระบวนการไม่งั้นแล้วเนี่ยพฤติกรรมความถี่ความรุนแรงและความซ้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีมาอยู่เรื่อยๆเนืองๆเพราะโดยหลักจิตวิทยาสมมุตินะหมอเป็นหมอเด็ก แล้วหมอกำลังดูแลเด็กเด็กคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
แต่ถ้าพฤติกรรมนั้นมันไม่ได้ไปทำร้ายคือถ้าพฤติกรรมไหนก็ตามไปทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเองหรือไปขว้างปาข้าวของอาละวาดอะไรทั้งหลายนี่กลายเป็นความรุนแรงแล้วเนี่ยกรณีนี้ต้องหยุดพฤติกรรมนั้นทันทีเพราะนั่นหมายถึงอำนาจทำลายล้าง
อืม
แต่ถ้าไม่ตกอยู่ในข่ายพวกนี้นะยกตัวอย่างเช่นก้าวร้าวหรืออะไรทั้งหลายพวกอย่างนี้เนี่ยต้องให้แต้มศูนย์เลยฮะ แต้มศูนย์ลบก็ไม่ได้เพราะเขาจะทำให้เกิดเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดกระบวนการแรงเสริมลบทางสังคมคือยอมบาดเจ็บนะแต่ทำให้มันเกิดถี่ขึ้นหนักขึ้นแรงขึ้นได้ฮะอันนี้คือหลักทางจิตวิทยา
ค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่า
หมอก็จะแนะนำพ่อแม่แบบนั้นเลยว่าคุณต้องไม่ให้น้ำหนักสำคัญและให้แต้มศูนย์ไปเลยครับ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนให้ท้าย เช่นสมมุติเด็กทำผิด แล้วมีคนออกมาอุ้มออกมาให้ท้าย แบบนี้จะยิ่งทำให้เขามีพฤติกรรมที่แย่ขึ้นไปอีกไหมคะ
คือเอ่อไม่ว่าบวกหรือลบมีปัญหาหมดเลยฮะ สมมุตินะเอ่อลบมากๆก็มีปัญหาบวกบวกด้วยนี่ยิ่งหนักเลยก็คือเหมือนกับว่า เอ่อเคยเห็นไหมฮะเช่นถ้าสมมติว่าเด็กไปจิกดึงถึง เอ่อหน้าของแม่แม่เจ็บนะ แต่พ่อกลับมาโอ้ว่าน่ารัก ก็เรียบร้อยเลยใช่ไหมก็เขาก็จะทำอย่างเงี้ยไปกลายเป็นละอีกหน่อยมันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นเด็กเช่นเดียวกันถ้าสมมุติว่าเด็กไปทำร้าย
อา ค่ะ
ใครก็ตามหรือทำสิ่งที่มันไม่เหมาะสมแล้วเราไปชื่นชมด้วยอันนี้เสร็จเลยฮะมันก็กลายเป็นว่าสามารถทำให้เกิดขึ้นซ้ำและหนักขึ้นแล้วก็แรงขึ้นได้ครับ
ค่ะ คุณหมอดิฉันขออนุญาตถามย้อนกลับไปกรณีก่อนหน้านี้หยกทะลุวังอะค่ะ ที่มีพฤติกรรมกลายเป็นข่าวอื้อฉาว
ครับ
ในฐานะที่คุณหมอเป็นคุณหมอเด็กเนี่ยช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมหน่อยได้ไหมคะ
คือประเด็นแรกเลยเวลาเราใช้คำว่าเด็กเนี่ยโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กนี่เราว่าไว้ที่น้อยกว่าสิบแปดปีแล้วถ้าเอาอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเป็นตัวตั้งนะฮะ นั่นหมายถึงเด็กทุกคนต้องอยู่รอดปลอดภัยเด็กทุกคนต้องได้รับการพัฒนา
ค่ะ
กรณีเคสที่กำลังกล่าวที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเอาถ้าเอาตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเขามีสิทธิ์ที่จะไปเรียนหาที่เรียนเป็นหน้าที่ของกระทรวงหรือผู้ใหญ่ในการที่จะทำให้เขาได้เรียน แต่ก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ในการปกป้องคุ้มครองให้เขาอยู่ไม่เจอกับสิ่งที่เป็นข้อมูลเชิงลบ พูดง่ายๆก็คือว่าแม่น่าจะได้มีโอกาสทำหน้าที่ถ้าสมมุติว่า แม่ มีความอ่อนไหว แล้วแม่ไม่สามารถทำหน้าที่นั้นได้การที่มีนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เป็น ทีมสหวิชาชีพในการช่วย support แม่ให้ได้ทำหน้าที่แม่ โปรดฟังให้ดีๆนะการที่ให้แม่ได้ทำหน้าที่แม่นั้นเป็นวิสัยที่จำเป็นเพราะสากลโลกเป็นที่ยอมรับกันเลยว่าคำว่าผู้ปกครองพ่อแม่คือด่านแรกเลยฮะเพราะไม่ควรจะปฏิเสธ แต่ควรจะมีทีมสหวิชาชีพไม่ใช่บุคคลภายนอกใครก็ไม่รู้แล้วใส่ข้อมูลที่มันเป็นลบเข้าไปที่ทำให้เด็ก การตัดสินใจอะไรต่างๆเหล่านี้มันผิดเพี้ยนไป
อืม
แล้วทำให้การกระทำที่ออกมามันไม่เหมาะสมประเด็นถัดไปก็คือกรณีที่เป็นแสงนั้นก็ต้องไม่ให้เป็นแสงเลย พอไม่ให้เป็นแสงเลยเนี่ยการกระทำก็จะค่อยๆซาลง
ค่ะ
มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมิฉะนั้นแล้วเด็กบางคนยอมนะครับที่จะบาดเจ็บนะแต่ขอให้เป็นเป้าสายตาของสังคมแล้วก็สอนสามารถเป็นฮีโร่ในสไตล์เขาซึ่งมันไม่ใช่ฮีโร่สิ มันกลายเป็นหมอใช้คำว่าบางเรื่องนี้ท่านจะเห็นนะครับเด็กยอมเป็นเวรกรรมนะหมอไม่ใช้คำว่าวีรกรรมนะ
ค่ะ
คือเวรสร้างเวรกรรมแต่ทั้งทั้งที่รู้ว่าอันนี้บาดเจ็บ แต่ก็ทำแต่ก็ยอมทำเพราะอะไรเพราะสามารถเกิดขึ้นบนพื้นที่ในลักษณะพูดง่ายๆเมื่อดีไม่ได้ก็เลวมันให้สุดขั้วอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
อืม ทำเพราะได้แสง อย่างภาพเมื่อกี้นี้เนี่ยนะคะถ้าดิฉันไม่แน่ใจคุณหมอได้เห็นภาพหน้าจอไหมเป็นภาพที่สื่อหลายสำนักเนี่ยรุมถ่ายหยก
หมอไม่ได้เห็นหน้าจอเพราะอยู่ในโฟนอินนะฮะ
อ่างั้นดิฉันขออนุญาต
อาจจะไม่ไม่ทราบ
ขออนุญาตบรรยายภาพคือเป็นภาพของหยกที่ออกมาแสดงออกทางการเมืองแล้วปรากฏว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยรุมถ่ายตามติดอย่างเงี้ยคุณหมอคิดว่าแบบเนี้ย
ฮะ ฮะ จริงๆจริงๆควรควรไม่ควรฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะยิ่งการถ่ายเยอะอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ถ้าเอาตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะต้องไป เวลาที่เด็กมีพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสมเราคงจะต้อง ไปนั่งคุยกันโดยใช้หลักความสงบสันติวิธีแล้วก็นั่งคุยแยกไม่มีการทำข่าวใดๆทั้งสิ้น สมมุติว่าเขาต้องการพื้นที่เรียนเอาให้ได้เรียนมันจะออกแบบเรื่องการเรียนก็ว่าไปงานออกมาในรูปของงานวิจัยก็ได้ไม่มีปัญหาแต่พูดง่ายๆก็คือไม่ผิดหลักอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กด้วยก็คืออยู่รอดปลอดภัยได้สามารถได้รับการพัฒนาสามารถออกความคิดเห็นได้เพียงแต่ว่าต้องไม่ไปรุกล้ำสิทธิของคนอื่นไม่ไประรานคนอื่นเขา และอยู่บนบรรทัดฐานที่ยอมรับกันได้อยู่บนในกติการ่วมกันได้
ค่ะ อืม
กติกาไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเห็นแย้งมากก็อาจจะต้องกลับมาดูว่าไอ้กติกาที่ถูกวางนั้นน่ะมันเป็นแค่เขาเสียงเดียวหรือมันเป็นแค่ รวมไปจนถึงสภานักเรียนไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่คิดและสั่งการนะแต่ปรากฏเด็กกันเองเขาก็ยอมรับแล้วเขาก็เขาก็อยู่ร่วมกันได้มีแค่บางคนเท่านั้นที่อยู่ร่วมกันได้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องกลับไปนั่งเจรจาพูดคุยกันว่าอะไรที่ทำได้และทำไม่ได้
ค่ะคุณหมอคะดิฉันถามเป็นความรู้นะคะว่าปกติแล้วเนี่ยเด็กสักคนหนึ่งที่จะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าแสดงออกทางการเมืองแบบสุดทางไปเลยเนี่ยเขาสามารถคิดได้ด้วยตัวเองไหมหรือมันต้องมีใครใส่ข้อมูลเข้าไปไหมคะ
ขึ้นอยู่กับอายุฮะผมให้งานอันหนึ่งไว้ว่าเขาเรียกว่าขอขอใช้ศัพท์ทางวิชาการอีกการหนึ่งเขาเรียกว่ากระบวนการในการตัดสินใจเวลาเด็กได้รับข้อมูลมาและการตัดสินใจบนสิ่งที่ได้รับข้อมูลนั้นถูกต้องใกล้เคียงกันกับผู้ใหญ่
อย่างหยกเนี่ยอายุสิบห้า
ในงานวิจัย
สิบหกเนี่ยคุณหมอ โดยอายุเนี่ยได้ไหม
อ่า อ่าในงานวิจัยเนี่ยบอกไว้เลยประเด็นแรกเลยบอกไว้เลยว่าถ้าเด็กต่ำกว่าสิบห้าปี อ่าส่วนใหญ่มีโอกาสพลาดจะไม่เหมือนผู้ใหญ่แน่นอน สิบห้าถึงสิบแปด ปีขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลด้านบวกหรือข้อมูลด้านลบ ถ้าเขามีวุฒิภาวะที่ดีหมอใช้คำว่าถูกเหลาความคิดมีพุทธิปัญญาที่ดีกระบวนการในครอบครัวเลี้ยงดูกันมาเนี่ยเขาสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เขาใช้สติไม่ใช้อารมณ์
ค่ะ
มันต้องไปดูฐานทุนตรงนั้นด้วยนะคือถ้าฐานทุนตรงนั้นดีโดยส่วนใหญ่ สิบห้าถึงสิบแปด การตัดสินใจนั้นจะใกล้เคียงกันกับผู้ใหญ่แต่ถ้ามิฉะนั้นแล้วการตัดสินใจนั้นก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันข้อมูลที่สองที่หมอจะให้ไว้เลยก็คือว่าเด็กที่อายุอยู่ในระหว่าง
ค่ะ
สิบถึงสิบห้า ปีซึ่งเป็นวัยรุ่น กลุ่มพวกนี้เวลาเขาอยู่คนเดียวเขาจะใช้สมองส่วนคิดคุยกับเรา ก็ถ้าถ้าคุยกันเดียวๆพ่อแม่หลายคนก็มักจะบอกเลยว่าลูกฉันเป็นคนดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้าเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเป็นแก๊งเมื่อไหร่ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้น สามถึงห้า เท่าตัว
อืม ค่ะ
ทันทีนะครับไม่ต้องบอกว่าเป็นเด็กที่กำลังต้องการแสงต้องการอะไรพูดถึงเด็กกลุ่มทั่วไปทั้งโลกเลยนะหลักการมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพอยิ่งพอโตขึ้นเกินอายุสิบห้าปีขึ้นไปแล้ว
อืม
ขึ้นอยู่กับทุนเดิมแล้วสมมุติว่าทุนเดิมในบ้านมีการหล่อหลอมมาดีเขาใช้สติเขาไม่ได้เป็นคนใช้อารมณ์ และสามารถพูดคุยกันด้วยเหตุผลได้เวลาเขารับแอบสอบข้อมูลข้อมูลใดๆที่มาจากใครก็ตามเขาไปสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้การตัดสินใจของกลุ่ม สิบห้าถึงสิบแปด จึงขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะตรงนั้น ถ้าวุฒิภาวะไม่ดีกลุ่มพวกนี้ยังคงเสี่ยงเหมือนเดิม
อืม
แต่ถ้ากลุ่มวุฒิภาวะดีก็สามารถตัดสินใจได้ว่าอะไรทำได้และอะไรทำไม่ได้
ค่ะโอเคขอบพระคุณคุณหมอเดลมากนะคะได้ความรู้เยอะมาก
หมอ หมอเสริมไว้อีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะเชิญ
ก็คือว่าหมอเข้าใจว่าสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่น่าจะทำในบ้านหัวใจความเป็นประชาธิปไตยเวลาเราพูดถึงคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยก็คือการใช้สุนทรียสนทนาคุยกันภายในบ้าน แล้วก็ช่วยกันในการเหลาความคิดซึ่งกันและกันอยู่บนหลักการว่าเราจะไม่ใช้ กำลังเราจะไม่ใช้ความรุนแรงเราจะไม่ใช้วาจาเราจะต้องรักษาไว้ เอ่อเขาเรียกว่าซึ่งเขาเรียกบรรทัดฐานทางสังคมร่วมไปด้วยอันนี้เป็นวิสัยที่หมอเข้าใจพ่อแม่ลูกต้องคุยกันเยอะมากขึ้นนิดหนึ่งทุกบ้าน
ค่ะ
ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือศรัทธาในการอยู่ร่วมกันซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญครอบครัวจะอยู่เป็นครอบครัวได้มันมีกาวใจเป็นตัวทำให้เราอยู่ร่วมกับคำว่าครอบครัวประเทศไทยอยู่ร่วมกันได้เราเป็นปวงชนชาวไทยอยู่ร่วมกันได้เรามีพลังศรัทธาร่วมกันอยู่อย่าได้ทำลายพลังศรัทธานั้นเลยทั้งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องจะลงร่วมกันครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอเดลมากนะคะวันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีคุณหมอนะคะกลับมาที่พี่เสือเอาแบบช่วงนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะอย่างพฤติกรรมของเด็กหยกที่ออกมาแสดงอย่างเงี้ย พี่เสือมองยังไง
ผมมองอะครับ
เห็นด้วยไหม
ไม่ครับ
ไม่เห็นด้วยอันนี้คือก้าวร้าวถูกไหมคะเออ
ใช่ เด็กพวกนี้ยิ่งมีสื่อไปทำข่าวเขาก็ยิ่งออกมาอย่างที่คุณหมอเขาพูดเมื่อกี้ถูกแล้วผมก็นั่งฟังคุณหมอเขาพูดอยู่
เห็นด้วยกับคุณหมอไหม
ใช่เห็นด้วย
คือยิ่งเราไปให้แสงเขาในทางผิดๆเนี่ยเขายิ่งมีพฤติกรรมก้าวร้าว
ใช่ ถูกครับ
เออแล้วก็สุดท้ายเมื่อกี้ที่ถามเอาไว้นอกรอบถ้าในอนาคตจะมีพรรคการเมืองที่จะนิรโทษกรรมแล้วล้างผิดให้กับคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ต้องดูด้วยพี่ว่าเขาอะโดนหนึ่งหนึ่งสองแบบไหน ถ้าแบบขบวนเสด็จแบบเนี้ย
ไม่เห็นด้วยที่จะไปล้างผิดให้
มัน ใช่ แต่ถ้าว่าหนึ่งหนึ่งสองอย่างอื่นที่ว่า คนอื่นเขาแจ้งอะไรเงี้ย ผมดูแล้วน่าจะยกให้อะไรประมาณนี้ได้
แต่ถ้าทำผิดซ้ำล่ะ
ประหารดีกว่าครับแบบนี้ผมดูแล้วอ่ะมันเหมือนล้มเจ้าเขาไปจริงๆอะพี่
อืมเอาไว้ไม่ได้
ใช่ไหมเรา เอาไว้ไม่ได้ประหารเถอะครับอย่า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 พูดคำว่าเด็กเลย เพราะทุกวันนี้ก็เด็กทั้งนั้นนะครับที่ทำความผิดอะ ใช่ไหมแล้วพ่อแม่ก็ออกมาบอก
จะ
เหมือนเดิม
ลูกฉันเป็นคนดี
ถูก
เออโอเควันนี้ขอบพระคุณพี่เสือดุสิตมากเวลาหมดแล้วขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ